สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ ไก่ไก่ที่เอามัดฝึกคอนมานะครับ เอ้เป็นไก่ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ ไก่สองปีนะครับ ปีแล้วเฉลยเยอะนะครับ ตัวนี้ ไข่ขนผมก็เลยเอามามัดไว้นะครับ ไม่สู้ไก่แม่นะครับ เป็นไก่ปีนี้นะครับ อันนี้ไก่ปีนี้ตัวนี้ลูกเจ้าลาวนะครับ ตัวนี้ฝึกไว้เล่นนะครับ แม่เดียวกัน กับตัวนี้แบ่งออกไปหมดแล้วครับเหลือตัวเดียวนะครับ ที่เก็บไว้เล่นนะครับ อันนี้ อันนี้หนึ่งตัวนะครับ ขนยังไม่พร้อมนะครับ ขนยังไม่เต็มนะครับ ตัวนี้ใครสนใจผมก็แบ่งอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รอบแล้วผมไปสวนผมพาไป สวนครับ ไก่เข้านะครับ ไก่แม่เข้าอยู่สามสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็ ถ้าหาได้นะครับ ตัวนี้ ค่าตัวที่หนึ่งใบเทานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลือดจางนะครับ น้ำสีนั่นแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกตัวเมื่อกี้ที่ตัวแรกที่ผมถ่ายนะครับ นี่ขนยังไม่พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็ลูกเจ้าลาวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้พี่ชายให้เก็บไว้พี่ชายเล่นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เสียงขันดีนะครับ เสียงขันคล้ายๆพ่อเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ เอฟ สาม เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้เล่นนะครับ รอขนเต็มดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทรงสวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ขนกำลัง หลุดนะครับ ขนหางนะครับ ขนคอนี่หลุดหมดแล้วนะครับ เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สอง นะครับ ขนไม่พร้อมนะครับ ลูกผสมช่วงนี้ขนไม่พร้อมจะไม่สวยนะครับ ตัวนี้สนใจก็เปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งใบเทานะครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็ inbox มานะครับ ตัวนี้ก็ขนยังไม่พร้อมนะครับ ไว้อัปเดตคลิปลงใหม่ให้นะครับ สวัสดีครับ